สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้หาดจอมเทียน รู้สึกว่าทุกลูกค้าจะหลายแน่เด้อค่ะ คึกคืนค่ะ คึกคืนมากเลยทุกเตียงเลยค่ะ ลูกค้าจะหลาย เต็มเลยค่ะ เตียงใดก็ได้ เตียงนี้คือกันค่ะ จะผิดกับอ่า หาดพัทยาเนาะค่ะ อยู่จุด อยู่เตียงบ่มีลูกค้าเลยค่ะ ก็เต็มเลยค่ะ มีฝรั่งแหน่ คนไทยแหน่มาเป็นครอบครัวเนาะค่ะ มาเที่ยวกัน หมอนวด เอ่อ ชายหาดก็ได้ลูกค้าดีค่ะ นวดอยู่ แดดค่ะ แดดก็ดีดีเนาะค่ะ เป็นตาลงเล่นน้ำทะเล เบิ่งค่ะ หมอนวดแผนโบราณนะคะ ก็ได้ลูกค้าดีดี หมอนวดอยู่นี่เพิ่นจะมีใบรับรองจากอำเภอเด้อค่ะ ใส่เสื้อสีม่วงนะคะ เอ้ย ค่ะ จะมีใบรับรอง ก่อนเราจะมานวดอยู่ทะเล เอ่อ ต้องไปขอใบรับรองจากอันอำเภอนะคะ จะมีข้างหลังเสื้อเพิ่นจะมีเบอร์ นำเบอร์นะคะ จั่งสิค่อยมัน จั่งค่อยสิเข้ามานวดได้ในเตียงชายหาดนะคะทุกคน ถ่ายข้างหน้าบ่ได้เนาะค่ะ ข้างหน้าเพิ่นใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่มัน ฝรั่งก็เดะ
ไม่มีน้ำตาลนะ ไม่มีน้ำยาสารกันบูดไม่มีน้ำเชื่อม
คึกคืน เบิ่งค่ะ แดดก็แฮร้อนร้อนค่ะทุกคน แต่ว่าก็ ก็ยังดีค่ะ มีลมทะเลเนาะ จะเดินมาตรงไอ้หมอนวด หัน หันอีกข้างหนึ่งบ่ได้ค่ะ มันใส่สุด อายิ้มหวานหน่อย ถ่ายไอ้ข้างหน้าไม่ได้ชุดไอ้อาบน้ำ <laughs> นะคะ ทะเลกับบรรยากาศดีค่ะทุกคน ลมเย็นสบาย คลื่นก็แห้งค่ะ คลื่นแห้งแต่ก็ลม นะคะ ส- สังเกตลมนะคะ ทะเลจอมเทียน คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆทุกท่านที่เข้ารับชม สวัสดีค่ะ